สวัสดีครับทุกคน Setthi นะครับ วันนี้เราจะมา Q&A กันว่าวิธีถอดล้ออะไหล่ของ NextGenRanger นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันว่าชุดถอดล้ออะไหล่อยู่ตรงไหน อันนี้ผมให้ดูอยู่อันนี้เป็นกลวย มันจะต่างจากรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ชุดถอดล้ออะไหล่จะอยู่ใต้เบาะนะครับ ดึงเบาะออกมาก่อนเลยนะฮะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะหยิบออกมาครับ แล้วเราก็จะได้ชุดถอดล้ออะไหล่มานะครับ คุณผู้ชม นี่ฮะ เราจะได้มาประมาณ 4 ชิ้น แต่เราจะใช้แค่ 3 ชิ้นนะครับ เพราะว่า Ranger รุ่นเก่าเนี่ย เราต้องใช้อันนี้เสียบเข้าไปแล้วบิดนะครับ แต่รุ่นใหม่อย่าใช้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมใช้เข้าไปเนี่ย มันเสียบไม่ได้ รุ่นใหม่เนี่ยสำหรับ Next Gen นะครับ เราก็ต้องใช้อันเนี้ย ปากบานๆของอันเนี้ยนะครับ อันใดก็ได้นะครับ 2 อันเนี้ย อันไหนก็ได้นำเข้าไป เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันครับก่อนจะเสียบเข้าไปนะฮะ เราก็ต้องต่อประกอบมันก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันสั้น เอา2อันนี้พอนะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ปุ๊บ มันก็จะแข็งแรงละ คราวนี้เราก็เอาไปเสียบที่รูตรงนี้เลยครับ ที่เราถ่ายให้ดูกันตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ เราเสียบเข้าไปนะครับ เอาปลายฝั่งนี้เข้าไป แล้วมันจะมีกลวยอยู่ด้านในที่ให้ดูเมื่อต้นคลิปนะฮะ เมื่อเราเสียบเสร็จเราก็เล็งดีๆเล็งดีๆ พอมันเข้าล็อกปุ๊บนะครับ เราก็หยิบอันนี้มา นี่เลย อันนี้เลย จะมีรูอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลย ปุ๊บ นี่เราจะได้ขันอย่างแข็งแรง เราก็หมุนทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มอย่างนี้เลย หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นล้ออะไหล่มันก็เริ่มห้อยลงมาแล้วครับ ห้อยลงมาแล้ว แค่นั้นเองครับง่ายๆ ห้อยลงมาจนเกือบสุดแล้วครับ แต่ผมไม่ถอดให้ดูจริงนะ <laughs> ขี้เกียจยกไม่มีแรงยกนะฮะ เสร็จมันก็จะมีตัวขวางอยู่ เราก็หยิบดันล้อขึ้นไปแล้วหยิบตัวขวางสอดไปในรู เราก็เอาล้อออกมาได้แค่นั้นเอง ส่วนเวลาใส่กลับก็ขันกลับนะครับคุณผู้ชม ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสรุปกันให้ดูท้ายคลิปนะครับ ว่าเราจะใช้อันไหนเสียบนะครับผมสรุปง่ายๆนะครับคุณผู้ชมจะได้จำกันแม่นๆนะครับ รุ่นเก่าเนี่ยเราจะใช้อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายางเราแตกรั่วซึม แล้วเวลาเราจะทำเองเนี่ย ถ้าเรายังใช้อันนี้อยู่นะครับ มันจะเป็นกลวย กลวยมันจะเป็นเฉียงๆไม่ได้ตรงแบบรุ่นเก่านะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อันนี้นะครับ ย้ำใช้อันนี้ แล้วก็ต่อกัน เอาอันไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นปากแบบเนี้ย แล้วเราก็ต่อ สองอันก็พอละ ต่อสองอันก็เสร็จปุ๊บเราก็เสียบเข้าไป แล้วก็เอาอันเนี้ยมาเสียบด้านท้าย เพื่อให้เป็นจุดหมุน แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าใครยังอยู่ใน วารันตีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินก็สามารถโทร 1383 ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะทำเองก็ตามคลิปนี้เลยครับคุณผู้ชม อันนี้ครับ ง่ายๆ